สวัสดีค่ะ มาพบกับสรุปกองทุนรวมหุ้นจีนนะคะ วันนี้ EP ที่ 13 We China Growth ค่ะ กองทุนนี้เขาติดพิกของ finnomena ด้วยนะคะ เขาแนะนำนั่นเอง กองนี้เขาบอกว่าเป็นกองทุนหุ้นจีนขนาดเล็ก ที่เน้นการเลือกหุ้นแบบ bottom up โดยเน้นไปยังหุ้นที่มีโอกาสเติบโตสูง สอดรับกับการเติบโตของประเทศจีนในระยะยาว ด้วยระดับหนี้สินต่อหุ้นที่ต่ำ เพื่อรับโอกาสสร้างผลตอบแทนไปพร้อมๆกับความผันผวนที่ต่ำกว่าหุ้น มาดูกันที่ผลตอบแทนกันนะคะ ล่างสุดเลย 6 เดือนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีบวกถึง 29.93% เลยนะคะ แล้วก็มา 3 เดือนย้อนหลังเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก แล้วก็ 1 เดือน 1 วีคเนี่ยก็ยังบวกอยู่ค่ะ บวก 10.90 และบวก 3.08% และ 1 วันย้อนหลังนะคะ เขาลบ 2.31% ก็เป็นธรรมดานะคะ มีขึ้นแล้วก็มีลงมีบวกมีลบนะคะ ไปดูกันที่ข้อมูลกองทุนกันค่ะ กองทุน We China Growth นะคะ ค่าความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 6 เช่นเคย เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะคะ Feeder Fund ของเขาคือ Matthew Asia Fund China Small Company Fund นะคะ นโยบายค่าเงินเนี่ย การป้องกันความเสี่ยงจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนเลยนะคะ สำหรับกองนี้ไม่มีจ่ายปันผลนะคะ ค่าธรรมเนียมในการขายเนี่ยอยู่ที่ 1.61% นะคะ ค่อนข้างสูงเหมือนกัน ค่าธรรมเนียมในการรับซื้อคืนก็ยังยกเว้นอยู่นะคะ ยังไม่เก็บ ถัดมาเป็นค่าใช้จ่ายกองทุนรวมรายปีนะคะ อยู่ที่ 1.6% ต่อปีค่ะ และในการลงทุนครั้งแรกและครั้งถัดไปนะคะ มีขั้นต่ำเพียง 1 บาทเท่านั้น มีแค่ 1 บาทก็สามารถซื้อกองทุนได้นะคะ วันที่จดทะเบียนกองทุนคือ 13 สิงหาปี 63 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ เป็นกองสดๆร้อนๆ เช่นกัน มูลค่าทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ประมาณ 670 ล้านบาทค่ะ โอเค เราก็ไปดูต่อกันที่หนังสือชี้ชวนนะคะ กองทุนเปิด We China Growth เป็นของบลจ. V นะคะ กองทุนรวมตราสารทุน กองทุนรวม Feeder Fund ที่เน้นลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่างประเทศค่ะ คุณกำลังจะลงทุนในอะไรนะคะ นโยบายการลงทุนเนี่ยเขาเน้นลงทุนในกองทุน Matthew Asia Fund China Small Company Fund นะคะ เพียงกองเดียวเท่านั้น โดยใช้สกุลเงินเป็นดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วกองนี้ก็มีวัตถุประสงค์การลงทุนเนี่ยเพื่อเพิ่มมูลค่าของเงินลงทุนในระยะยาว โดยเน้นลงทุนในหลักทรัพย์ตามตลาดขนาดเล็กในประเทศจีนค่ะ หรือดำเนินธุรกิจเกี่ยวข้องกับประเทศจีน ส่วนกลยุทธ์ในการบริหารจัดการลงทุนนะคะ กองทุนหลักเนี่ยเขามุ่งหวังให้ผลประกอบการสูงกว่าดัชนีชี้วัดค่ะ ส่วนกองทุน V นะคะ We China Growth เนี่ยเขาก็มุ่งหวังให้ผลประกอบการนะคะ เคลื่อนไหวไปตามกองทุนหลัก กองทุนนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่รับความผันผวนได้ แล้วก็ผู้ลงทุนที่สามารถลงทุนในระยะกลางถึงระยะยาวได้นะคะ ส่วนผู้ที่ไม่เหมาะนะคะ คือผู้ลงทุนที่เน้นที่จะได้รับผลตอบแทนในจำนวนเงินที่แน่นอน หรือคาดว่าเงินต้นจะอยู่ครบถ้วนนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นภาพแสดงตำแหน่งความเสี่ยงของกองทุนค่ะ กองนี้อยู่ที่ระดับ 6 นะคะ ค่อนไปทางเสี่ยงสูงเลย หน้านี้จะเป็นปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญค่ะ มีให้พิจารณา 5 ข้อด้วยกันนะคะ อันดับ 1 เลยก็คือเป็นความผันผวนของผลการดำเนินงาน กองนี้อยู่ที่ 15-25% นะคะ ค่อนไปทางสูงก็ผันผวนหน่อยเนาะ และถัดมาค่ะเป็นการลงทุนกระจุกตัวในผู้ออกตราสารรวมนะคะ อันนี้เสี่ยงต่ำหรือไม่เสี่ยงเลยนะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10% เท่านั้น ถัดมาค่ะเป็นการลงทุนกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรม กองนี้อยู่ที่ 20-50% นะคะ ก็อยู่ในระดับกลางค่อนไปทางต่ำหน่อยนะคะ ถัดมาค่ะการลงทุนกระจายตัวรายประเทศรวมนะคะ อันนี้สูงสุดเลยมากกว่า 80% ด้วยกันและสุดท้ายค่ะเป็นการป้องกันความเสี่ยงนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนเลย โอเค ต่อมาดูกันที่สัดส่วนของประเภททรัพย์สินที่ลงทุนนะคะ กองทุนนี้เขาจะลงทุนแค่ 2 ส่วน 2 อย่างเท่านั้น 1 เลยก็อยู่ในกองทุนหลักนั่นเอง 98.06% นะคะ และอีก 1.94% เก็บเป็นเงินออมทรัพย์ค่ะ ถัดมานะคะเรามาดูกันที่สัดส่วนของประเภทอุตสาหกรรมที่กองทุนนี้ไปลงทุนนะคะ สูงสุดเนี่ยเขาจะอยู่เป็นประเภทหุ้นเทคค่ะ 26% Industrial นะคะ 20.8% ค่ะ ถัดมาเป็น Healthcare 11.80% นะคะ มีอุปโภคบริโภคค่ะ Real Estate Material นะคะ พวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ Financial ค่ะ ด้านล่างนะคะจะเป็นชื่อทรัพย์สินที่ลงทุนสูงสุด 5 อันดับแรกเลย อันดับ 2 นะคะจะเป็น Bilibili ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในจีนที่ใหญ่มากๆนะคะ อันดับ 3 จะเป็น Weimob ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ เป็นอีคอมเมิร์ซค่ะ การเขียนโปรแกรมต่างๆ อันดับ 4 นะคะ เป็น Flat Glass Group และอันดับ 5 ค่ะ Silergy นะคะ เขาจะทำเกี่ยวกับพวก เป็นเทคโนโลยีค่ะ เป็นสารกึ่งตัวนำนั่นเอง ไปต่อกันที่ผลการดำเนินงานในอดีตนะคะ แท่งซ้ายสีน้ำเงินเนี่ย จะเป็นตัวแทนของ We China Growth นะคะ แล้วก็แท่งสีฟ้าด้านขวานะคะ จะเป็นค่า Benchmark สังเกตได้คือผลการดำเนินงานเนี่ย ค่าของ We China เนี่ยชนะค่า Benchmark ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ และกองนี้นะคะเคยขาดทุนสูงสุดอยู่ที่ลบ 10.69% ค่ะ โอเค ถัดมาเรามาดูผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนหลักนะคะ กองนี้เขาก็จะมีผลการดำเนินงานย้อนหลังนะคะ 5 ปี 3 ปี 1 ปี 3 เดือนแล้วก็ล่าสุดจะอยู่ที่ธันวาปีที่แล้วนะคะ ค่าสีเขียวเนี่ยคือค่าของกองหลัก ส่วนทางขวานะคะจะเป็นค่า MSCI ที่เอาไว้เปรียบเทียบนะคะ จากผลการดำเนินงานในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าปีไหนปีไหนนะคะ 99% เลยก็ว่าได้ จะชนะค่า MSCI แทบทุกปีเลยจะมีอยู่ปีหนึ่งค่ะ ที่ย้อนหลัง 3 เดือนอะแท่งที่ชุดที่ 2 นะคะ จากทางซ้าย เราจะแพ้ค่า MSCI มานิดนึงถือว่าปิ่มมากๆ เทียบเท่ากันได้อยู่ โอเคค่ะ และนี่ก็คือกองทุน We China Growth นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน 2 Money Share สวัสดีค่ะ